ข่าวด่วนครับทุกคน เกิดอะไรขึ้นครับ ซ้อนุชโพสต์กลางดึกครับ คิวงานเข้าแบบรัวๆกันเลยทีเดียวครับ ทางด้านซ้อนุชครับทุกคนได้มีการโพสต์ผ่านฟอร์มส่วนตัวของตัวเองนะครับ โดยเขียนข้อความเนี่ยเอาไว้บอกว่าจ้างแล้ว ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง แสดงที่ลานตรงข้ามตลาดลอตเตอรี่ อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลยนะครับ ขอบคุณท่านเจ้าภาพหลายเด้อค่ะ ขอบคุณคุณหลิวที่ติดต่อประสานงานนะครับ เรียกได้ว่าเป็นลูกสาวพันล้านสุดๆสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคน สรุปสั้นๆง่ายๆเลยนะครับ คิวงานเดือนนี้เนี่ยไม่มีวันว่างนั่นเองนะครับ ไล่เรียงมาเลยครับทุกคนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมจนถึงครับทุกคนวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมกันเลยทีเดียวครับ เรียกได้ว่าวันที่ ยี่สิบเก้า เนี่ยนะครับ ทางด้านหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนก็ใช้วันนี้เป็นการเดินทางเพื่อที่จะไปอบต.ตรวจนะครับ อำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์นั่นเองครับ ปังมากๆนะครับ แน่นอนครับทุกคน บ้านแพงเนี่ยเรียกว่าโอ้โหในฤดูกาลนี้นะครับ คิวงานคือยาวเหยียดแบบสุดๆนะครับ แล้วครับทุกคนที่บอสโจยมนีครับ แล้วก็ทางด้านซอนุชเนี่ยได้เรียกน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงว่าลูกสาวพันล้านนั่นเองครับ คิวงานเนี่ยโอ้โหจอคิวแน่นกันเลยทีเดียวครับ ตั้งแต่น้องอุ๋งอิ๋งก้าวเข้ามาอยู่นะครับทุกคนในชายคาของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เด็กผู้หญิงคนนี้ครับทุกคนเคยพูดเอาไว้นะ แล้วเคยลั่นวาจาเอาไว้ด้วยนะครับ บอกว่าลาเนี่ยจะทำให้วงเนี่ยดังขึ้น แล้วก็ลาจะทำให้วงเนี่ยมีงานขึ้น จะพาพ่อโจจับเงินพันล้าน นี่คือคำพูดของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนที่เหมือนกับพูดทีเล่นทีจริงเอาไว้กับทางด้านบอสโจยมนินนะครับตอนที่เข้ามาในวงใหม่ๆครับทุกคนเอาจริงนะ เหมือนเด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ยรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าจริงๆครับทุกคนเนาะ และทุกวันนี้นะครับน้องก็เหมือนจะโอ้โหตอนนี้คือใกล้แล้วนะครับทุกคนกับคำที่น้องพูดครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นสปอนเซอร์หรือว่างานต่างๆครับทุกคนเรียกได้ว่ารุมสุดๆเลยนะครับ ถือว่าปีนี้ครับทุกคนเป็นปีทองของสาวน้อยเพชรบ้านแพงจริงๆนะครับ ปีนี้ครับทุกคนบอสโจยมนินเนี่ยก็ใส่เต็มจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเวทีแสงสีเสียงอะไรต่างๆครับทุกคนพ่อโจก็คือใส่สุดมากๆนะครับ และอย่างที่บอกครับทุกคนว่าชุดแดนเซอร์เนี่ยปีนี้เนี่ยอุ้มอิมเนี่ยมองว่าโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการกว่าปีที่แล้วอีกนะ แต่พ่อโจบอกว่ายังไม่พอใจเลยนะครับทุกคนจะนะครับทุกคนจะดูแลเองเลยในฤดูกาลหน้าฤดูกาลนี้ก็ถือว่าเต็มที่แล้วจริงๆ เพราะว่าบอสโจยมนินเนี่ยกลับมาจากญี่ปุ่นก็ได้มีการสั่งงานนะครับให้กับทางด้านครูตัดชุดอะไรต่างๆ หรือว่าครูดูแลชุดต่างๆครับเป็นคนดูแลนั่นเองครับ แต่บอสโจยมนินก็บอกว่ายังไม่ถูกใจยังไม่ perfect นะครับบอสโจบอกเลยนะครับว่า ฤดูกาลหน้าเนี่ยจัดหนักจัดเต็มแน่นอนครับเดี๋ยวจะลงมาดูเองเลยสำหรับทางด้านนะครับทุกคนชุดแดนเซอร์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับฤดูกาลนี้ครับทุกคนเรียกได้ว่านะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแม้ว่าเปิดฤดูกาลครับทุกคนไปอ่าแล้วมีฝนเนี่ยไม่เป็นใจครับทุกคนแต่ครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับแค่เวทีที่ออกสื่อออกไปแล้วเนี่ยก็ทำให้เจ้าภาพทุกคนอยากจะจ้างแล้วนะครับรู้สึกว่ามันล้ำรู้สึกว่าโอ้โหใครก็อยากจะดูนะสำหรับเวทีแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นโชว์อลังการต่างๆครับทุกคนที่บอสโจยมนินเนี่ยได้จัดหนักจัดเต็มนะครับให้กับทางด้านศิลปินทุกๆคนนะครับรวมถึงครับทุกคนโชว์ที่ทุกคนอยากชมมากที่สุดนั่นก็คือผู้หญิงหัวใจอีสานของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับซึ่งน้องเนี่ยก็ทำเอาไว้ได้ดีมากๆนั่นเองครับทุกคนซอนุชเนาะก็โอ้โหสุดปลื้มใจสุดๆแหละกับลูกสาวคนนี้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าช่วงที่ไปประเทศญี่ปุ่นเนี่ยโอ้โหซอนุชก็คือตามถ่ายน้องอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยครับทุกคนแล้วก็ปลื้มใจในตัวลูกสาวสุดๆนะครับแล้วก็โพสต์นะครับบอกว่าลูกสาวเนี่ยเป็นลูกสาวพันล้านจริงๆเป็นลูกสาวคนโตนะครับทุกคนถ้าเอาจริงๆแล้วนะทุกคนเรา ถ้าเราสังเกตดูจริงๆเนี่ยอุ๋งอิ๋งพ่อโจซอนุชเนี่ยจะมีหน้าตาคล้ายๆกันนะแล้วเราเชื่อว่านะครับทุกคนไม่มีคำว่าบังเอิญแน่นอนกับการที่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งจะมาอยู่ใต้ชายคาของสาวน้อยเพชรบ้านแพงและทำให้วงของพ่อโจเนี่ยปังขึ้นกว่าเดิมนะครับนี่คือโชคชะตาเนี่ยลิขิตเอาไว้แล้วและเชื่อว่าไม่แน่นะครับชาติที่แล้วก็อาจจะเป็นพ่อแม่ลูกกันจริงๆก็ได้ครับทุกคนชาตินี้นะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เลยมาส่งเสริมพ่อโจแบบสุดๆจริงๆครับทุกคนดูสิคิวงานเนี่ยคือเข้ากันแบบรัวๆกันเลยทีเดียวนะครับนอกเหนือจากงานที่เจ้าภาพจ้างแล้วนะครับทุกคนก็ยังมีการงานโชว์ตัวอะไรต่างๆครับทุกคนที่เข้ามากันแบบว่าเยอะแยะมากมายนะครับทุกคนนะสำหรับทางด้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันครับทุกคนวันนี้ เป็นวันที่สามใช่ไหมครับวันนี้เขาแสดงอ่าวันนี้เขาแสดงอยู่ที่ชลบุรีนะ นะทุกคนใช่ไหมฮะอ่าวันนี้อยู่อยู่ชลบุรีแล้วก็ วันที่ห้านะครับ อยู่ตรงข้ามบิ๊กซีนวนครอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีครับแล้วก็วันที่หกนะครับโค้ง คาวาซากินะครับตำบลปลวกแดงระยองนะครับแล้วก็วันที่เจ็ดครับทุกคนตรงข้ามซอยอ่อนนุชนะครับสี่สิบหกเขตสวนหลวงกรุงเทพนะครับแล้วก็วันที่แปดนี่ก็คืออ่าเขาเลื่อนเนาะครับทุกคนจากทางด้าน อ่าวันนั้นก็คือเลื่อนใช่ไหมทุกคนจากตลาดเสริมสุขนะ ใช่ไหมครับทุกคนอันนี้ไม่แน่ใจนะวันที่แปดนะของกำนันแกะนะครับทุกคนแล้วก็วันที่สิบนะทุกคนอยู่ที่ข้างวัด หนองพวานะครับตำบลบางบุตรนะครับอำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยองนั่นเองครับทุกคนโอ้โหเรียกได้ว่า งานเข้าแบบรัวๆกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนนะแล้วก็วันที่สิบเอ็ดเนี่ยงานประเพณีวิ่งควาย ปลวกแดงระยองครับทุกคนโอ้โหระยองคือแบบนะแน่นๆเลยทีเดียวเพราะอย่างที่บอกว่าชาวระยองเนี่ยชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมนะครับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแบบสุดๆกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็วันที่สิบสองครับทุกคน
ห้างเยสนะครับบางพลีอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการนะครับสิบสามก็อยู่ที่พระประแดงอาเขตอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับแล้วก็วันที่สิบสี่รอสถานที่จากป๋าช่วยพาม่วนนะครับและก็วันที่สิบห้าครับทุกคนอยู่ที่อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะครับแล้วก็สิบหกบ้านหนองพระองค์นะครับตำบลหนองกระทิงอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับแล้วก็วันที่สิบเจ็ดครับทุกคนอยู่ที่วัดตาลนะครับทุกคน วนารามนะครับตำบลเกาะแก้วอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็วัดร่องคำครับทุกคนอำเภอร่องคำจังหวัดกาฬสินธุ์ครับแล้วก็บ้านกฐินนะครับตำบลเทพาลัยอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาในวันที่สิบเก้านะครับทุกคนแล้วก็วันที่ยี่สิบเนี่ยนะครับทุกคนแสดงอยู่ที่บ้านห้วยแคนตำบลหนองกุง นะครับแล้วอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นครับทุกคนอ่าแล้วก็วันที่ยี่สิบเอ็ดนะอยู่ที่บ้านโนนสังตำบลโนนสังอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับวันที่ยี่สิบสองก็อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะทุกคนแล้วก็วันที่ยี่สิบสามนี่แหละที่งานเข้าเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับจ้างแล้วนะครับที่สิบสามตุลาคมแสดงที่ลานตรงข้ามตลาดลอตเตอรี่นะครับอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับอ่าซึ่งซ้อนุชก็ได้มีการโพสต์เอาไว้ผ่านโซเชียลล่าสุดนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหคิวงานคือเข้าแบบรัวๆจริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะทุกคนแล้วก็หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเรียกได้ว่าสุดปังจริงๆครับถือว่าปีนี้เป็นปีทองสุดๆสมแล้วกับลูกสาวพันล้านของพ่อโจครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับรักทุกคนครับ